สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะแม่น้องก็ มีไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนค่ะ และก่อนที่จะไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนนะคะ วันนี้แม่น้องก็ <laughs> จะไปที่ร้านขายเครื่องดื่มก่อนค่ะ Systembolaget นะคะ ที่ประเทศสวีเดนเวลาเราจะซื้อเครื่องดื่มค่ะ เราก็จะไปที่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังออกไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้บ่าย2โมงครึ่งแล้ว Systembolaget ปิดบ่าย3โมง ไปซื้อเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปกันที่แวะหลักค่ะ ก็จะไปเดินหาช้อปปิ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็จะไปนั่งดื่มกาแฟ นั่งคุยกันค่ะ หลังจากนั้นแม่น้องก็จะไป ช้อปปิ้งต่อที่ร้านอาหรับ วันนี้ค่ะแม่น้องอยากจะกิน มันสำปะหลังเชื่อมอะค่ะ พอดีว่าเล่น Facebook แล้วทีนี้ก็เปิดเลื่อนเลื่อนไปก็เห็นพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มคนไทยในต่างแดนนะคะเขาก็โพสต์ในกลุ่มอาหารนะคะ ว่าเขาทำอะไร พอดีว่าก็ไปเห็นพี่คนนึงพี่เขาโพสต์แบบเชื่อมมันสำปะหลังค่ะ แม่น้องก็เลยนึกอยากจะกินและอีกอย่างไม่ได้กินนานแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วจะสีสันและรสชาติเหมือนของเขาหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฝีมือเราเราอร่อยไม่อร่อยยังไงก็จะกินนะคะ โอ้วันนี้รู้สึกแบบว่า หน้าแห้งมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้านานนะคะ แล้วพอเรามาแต่งหน้าแล้วมันรู้สึกหน้าลอกค่ะ เพราะว่า อากาศมันหนาวมากแล้วพออากาศมันหนาวมันเย็นนะคะ มันก็ทำให้หน้าเราแบบว่า แห้ง และอีกอย่างแม่น้องเป็นคนผิวแห้งนะคะ พอมาอยู่ต่างแดนนะคะ ใช้ครีมอะไรก็ไม่ดีไม่ถูกต่อหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ฟิลเตอร์ยังไงทำให้หน้าเนียนหน้าไอ้นี่นะคะ พออายุเริ่มมากขึ้นค่ะ แอปไหนว่าดี ฟิลเตอร์แบบฟิลเตอร์ไหนที่ว่าดีนะคะ ก็เอาหน้าแม่น้องไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้ ตกมาปีนี้นะคะ รู้สึกตัวเองแบบว่านะ ตามอายุจริง ๆ ค่ะ พอยิ้มนะคะ ก็จะเริ่มเห็นร่องรอยตีนกาเยอะมากขึ้นเลยอะไรเงี้ย ตอนแรก ๆนะคะ ก็รู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ พออยู่สวีเดนนานๆไปนะคะ มันก็จะเริ่มรู้สึกซึมซับอะค่ะ แบบเหมือน เออเราไม่แต่งหน้าไม่อะไรไม่ makeup มันก็รู้สึกไม่แปลกนะอะไรเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดเวลาวันไหนแต่งหน้านะคะ แบบ เวลาแม่น้องแต่งหน้าจริง ๆอะจะไม่ได้แต่งแบบนี้ค่ะ คือจะแต่งเยอะ แต่ด้วยความที่ว่าพอเราไปเข้าสังคมไปเจอเพื่อนฝรั่งเจอเพื่อนต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งตากันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบว่า ซึมซับไปกับเขาเองโดยปริยายค่ะทุกคน มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนแม่น้องไหมคะ แต่เท่าที่แม่น้องเห็นนะคะ พี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่มาอยู่นานๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นานๆก็จะได้แต่งตัวสวยทีตอนที่เวลาเราออกไปปาร์ตี้นะคะ มีปาร์ตี้นานๆก็จะมีทีอะไรเงี้ย ถึงจะได้แต่งหน้าแต่งตา แต่ก่อนอะป๊าป๊าชอบให้เมียแต่งตัวแต่งหน้ามากเลยนะคะ แต่พอหลังๆมาแม่น้องเหนื่อยก็แบบก็แล้วแต่อารมณ์ คือจะชอบแต่งแบบว่าบางทีเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะแต่งให้อยู่เพราะไอ้เขาไม่เห็นความซีดความโทรมของตัวเองมากเท่าไหร่ <laughs> พอให้แบบว่าสามีแก่ก็กระปี้กระเป๋าหน่อยนะคะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะคะ ก็พอได้แซวสามีเล่นค่ะ อย่างบางทีเวลาถ้าวันไหนได้ไปทำโรงแรมเนี้ยค่ะ ก็จะได้แต่งหน้าก็คือแบบจะไม่ให้โทรมให้อะไรเงี้ย เพราะบางทีเราก็ได้ไปเคาะห้องทำความสะอาดห้องลูกค้าใช่ไหมคะ เราก็ไม่อยากให้เขาเห็นแบบสภาพเราโรยมากเกินไปอะไรเงี้ยแม่น้องก็จะแต่งหน่อยก็แบบ ก็แค่ทาตาทาลิปปัดมัสคาร่านิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่น้องเป็นคนตาเล็ก ก็จะปัดพอให้แบบมันมองเห็นดูดวงตาโตนิดนึงอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ วันนี้ในเมืองที่แม่น้องอยู่นะคะ ฝนไม่ตกแต่ว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้ละค่ะ เหมือนอาการตื่นนอน ตื่นไม่สางนะคะ <laughs> คิดดูค่ะ วันนี้แม่น้องมีเรียน 10 โมง จนคุณครูได้ส่งข้อความมาบอกนะคะ ว่าเข้าซูมได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าคุณครูไม่ส่งมาบอกนะคะ แม่น้องก็จะไม่รู้ คือแบบด้วยความที่ว่าบางที แม่น้องจะจำแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ กลัวหลงวัน กลัวเราไปทำงานผิดที่อะไรเงี้ย ถ้าเราลืมวันอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยได้จำวันที่เท่าไหร่ แต่ต่อไปนี้ก็คงต้องใส่ใจจำวันที่ให้ได้ในทุกๆวันนะคะ ลืมวันที่ก็แย่เหมือนกันนะคะ Yeah. ตอนนี้นะคะแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็ช้อปปิ้งซื้อแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และเราก็กำลังจะไปต่อกันที่ห้างสรรพสินค้าแวะละค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราซื้อเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ มาต่อกันที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ เพื่อที่ว่าไปหาเลือกซื้อกางเกงใส่ทำงานแล้วก็รองเท้าใส่ทำงานนะคะ เมื่อกี้นะคะ แม่น้องก็ทะเลาะกันกับป๊าป๊าค่ะ <laughs> ป๊าป๊าไม่ได้ทะเลาะกับแม่น้องหรอกค่ะ แต่ว่าแม่น้องก็หงุดหงิดนิดนึงไงคะแม่น้องก็บอกป๊าป๊าว่า เนี่ยป๊าป๊าทำไมเธอไม่จอดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วนหาที่จอดรถนานมากเลยนะคะป๊าป๊าบอกว่า อุ๊ย ฉันก็ลืมไป ฉันก็รู้อยู่ว่าวันนี้วันเสาร์แต่ฉันลืมไปว่ามันเป็นเสาร์ในช่วงต้นเดือนที่แบบว่าเงินเดือนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> วนหาที่จอดรถนานมากเลยค่ะ กว่าจะได้ที่จอดรถนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่น้องก็จะรอให้ป๊าป๊าชาร์จรถเสร็จก่อนนะคะ ถึงจะออกไปเพราะว่าอากาศมันหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็ได้กางเกงทำงานหนึ่งตัวค่ะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งซื้อกางเกงทำงานแล้วก็รองเท้าใส่ทำงานเสร็จเรียบร้อย เราก็มาแวะซื้อชานมไข่มุกค่ะ เป็นร้านประจำที่แม่น้องกับน้องพอใจชอบมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ซื้อชานมไข่มุกเสร็จเราก็มานั่งดื่มกาแฟแล้วก็สั่งช็อกโกแลตแล้วก็มีผลไม้นะคะมานั่งกิน หลังจากนั้นป๊าป๊าก็ถ่ายรูปส่งไปให้ลูกสาวดูค่ะ เพราะว่าวันนี้น้องพอใจไปเล่นบ้านเพื่อนแล้วก็ขอไปนอนบ้านเพื่อนนะคะ ดังนั้นพ่อกับแม่ก็เลยพากันออกข้างนอกมาสวีทกันนิดนึงค่ะ ป๊าป๊าก็ส่งไปให้ลูกสาวดู ลูกสาวก็บอกว่าป๊าป๊ามาม่าทำไมเธอทำแบบนี้ ทำไมไปกินกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็มีแกล้งลูกสาวนะคะ ว่าแบบเนี่ยก็หนูไม่นอนบ้าน ถ้าหนูนอนบ้านนะ เดี๋ยวหนูก็ได้มากินกับแม่กับป๊าป๊าแล้วนะคะ น้องพอใจก็บอกน่าเกลียดมากแม่กับป๊าป๊า บางทีก็เอ็นดูนางนะคะ <laughs> มีการน้อยใจแม่กับป๊าป๊าค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าแม่น้องชอบช็อกโกแลตเขามากๆเลยค่ะ มันไม่ได้หวานมาก มันจะหวานแบบกำลังพอดีค่ะ ค่ะเราก็กินช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะพากันเดินไปที่รถกลับบ้านค่ะ ตอนช่วงนี้ของลดราคาเยอะเลยนะคะ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็พากันมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินข้าวที่บ้านป้ายาดานะคะ บ้านเพื่อนที่อยู่หลังบ้านนี่เองค่ะ นี่ค่ะป้าเขาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำซุปนี่แบบอย่างแซ่บเลยค่ะ น้ำซุปต้มกระดูกหมูนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าป้ายาดาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลย ดูค่ะ แม่น้องทำยังไงก็ไม่ได้รสชาติเหมือนป้านะคะ เดี๋ยววันหลังต้องไปเรียนสูตรทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกับป้ายาดาแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนรู้จักกันค่ะ ก็คือแบบว่าถ้าวันไหนที่เราว่างเรามีโอกาสนะคะ เราก็จะนัดทานข้าวกันค่ะ นัดทำอะไรกินกัน แล้วแต่บางวันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรขนมจีนเอ่ยก๋วยเตี๋ยวเอ่ยหรือว่าลาบหมูส้มตำแล้วแต่บางวันนะคะ แล้วแต่โอกาสว่าเราอยากจะกินอะไรอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ การที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ การที่เรามีเพื่อนมีคนรู้จัก มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะทุกคน อย่างน้อยมันก็ทำให้เราไม่รู้สึกเหงาและว้าเหวในต่างแดนนะคะ และก็รู้สึกไม่โดดเดี่ยวด้วยค่ะ